คุณผู้ชมครับประเทศไทยมีกระทรวงใหม่เกิดขึ้นมาหลายคนคุ้นชื่อแล้วคือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีคำถามเยอะว่ากระทรวงนี้ทำอะไรไปบ้าง มีโครงการเด่นๆวันนี้หนึ่งอย่างครับเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าทำไปแล้วได้ผลค่อนข้างพอใจเขามีโครงการที่ใช้ชื่อว่าเครือข่ายอิงกันแบ่งปันความสุขครับโดยจับคู่เอาผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมและคนที่มีโอกาสปกติเนี่ยมาพบเจอกันเอาผู้สูงอายุซึ่งด้อยโอกาสในสังคมเอาเยาวชนซึ่งด้อยโอกาสในสังคมเนี่ยมาพบเจอกันไม่ใช่ญาติโยมไม่รู้จักกันมาก่อนครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ไม่น่าเชื่อจริงๆวันนี้จะพูดคุยกันแล้วครับว่าที่ทำมาแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงสะท้อนอกสะท้อนใจอะไรบ้างและมีแง่คิดดีๆสำหรับคุณผู้ชมวันนี้ด้วยนะครับใครสนใจโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ในรายการนี้ครับแน่นอนครับในช่วงแรกของรายการสามท่านจะคุยกับเราครับท่านแรกครับคุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์นะครับประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ท่านที่สองครับน้องนิสิตถนอมศรีครับนักศึกษาปีที่สองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง และท่านที่สามครับน้องสนั่นชัยรักเกียรตินะครับเป็นผู้พิการทางร่างกายคือขาเดินไม่ได้และพิการซ้ำซ้อนมีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารนะครับทั้งสามคนกราบสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
และสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการจะสอบถามหรือว่าเรียนถามให้ข้อเสนอแนะถึงภารกิจหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โทรศัพท์มาได้นะคะวันนี้มีเจ้าหน้าที่จากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการหกท่านรอรับโทรศัพท์พร้อมที่จะตอบคำถามค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ถึง ห้า ค่ะช่วงแรกเรียนถามคุณวีระศักดิ์ประธานที่ปรึกษากันก่อนนะคะแนะนำกระทรวงสักนิดค่ะให้ท่านผู้ชมรู้จักถึงภารกิจบทบาทหน้าที่กว้างๆค่ะ
ครับถ้าจะคิดง่ายๆก็คือว่ากระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้นเนี่ยมีภารกิจหลักก็คือการดูแลให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข
ค่ะ
มีสังคมที่เป็นสันติสุขและสันติธรรม ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะยังนึกภาพไม่ค่อยออกแต่โดยหลักก็คือว่าจริงๆแล้วคนในสังคมนั้นมีอยู่สี่ประเภท มีคนที่ด้อยโอกาสเลย
ค่ะ
คนที่ขาดโอกาสเลย
ครับ
คนที่มีโอกาสและคนที่พอมีโอกาส
ครับ
คนสี่ประเภทนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่จะให้คนทั้งสี่ประเภทเข้ามาร่วมมือกัน เพราะว่าเราจะพบว่า บางครั้งเอาคนจนอิงคนจนก็ได้พลังแบบหนึ่งเอาคนรวยช่วยคนจนก็ได้พลังแบบหนึ่ง
อืม ครับ
คนรวยช่วยคนชั้นกลางก็ได้คนแบบพลังอีกแบบหนึ่งแต่ทั้งหมดนี้เราคงไม่ดูเฉพาะเรื่องประเด็นทางเศรษฐกิจแต่จะต้องดูประเด็นทางด้านสังคมเป็นหลักดังนั้นกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเกิดขึ้นมาก็หวังจะให้เป็นกระทรวงแนวราบที่ดูแลประชาชนทั้ง
ค่ะ
หกสิบห้า ล้านคนในด้านสังคมทุกประเภท
ค่ะ
เราจะไม่เป็นเจ้าของเลยแม้แต่เรื่องเดียวแต่เราจะเป็นเจ้าภาพให้กับทุกๆเรื่องครับ
ครับอันนี้คือที่มาที่ไปหละฉะนั้นกระทรวงนี้สำคัญด้วยและเป็นพื้นฐานของสังคมมนุษย์จะอยู่กันอย่างมีความสุขกระทรวงนี้บทบาทเยอะเลยครับคุณวีระศักดิ์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งโครงการเครือข่ายอิงกันแบ่งปันความสุขเริ่มทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ ผมยังเป็นที่ปรึกษาของท่านรองนายกรัฐมนตรีเดชบุญหลงสมัยนั้นเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม
ครับ
ผมได้พบกับท่านอธิบดีวัลลภ พลอยทับทิมท่านเป็นอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์ในเวลานั้นพอมาตั้งกระทรวงใหม่ผมข้ามมาเป็นที่ปรึกษาของกระทรวงนี้ก็พบกับท่านวัลลภอีก
ครับ
แล้วก็เคยถามท่านว่าแนวคิดเรื่องอยากจะเอาผู้สูงอายุกับ เด็กในสถานสงเคราะห์ไปทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยเคยมีมาบ้างไหมท่านบอกว่าเคยมีมาบ้างแต่ว่ายังไม่ค่อยจะได้พัฒนาไปสู่การทำทำระบบเครือข่าย
ครับ
ดังนั้นผมก็นำระบบเรื่องนี้เข้ามาใช้ในกระทรวงใหม่โดยที่กำหนดว่าน่าจะมีการจัดกิจกรรมที่ทำให้ผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์และนอกสถานสงเคราะห์
ครับ
ซึ่งแต่ก่อนไม่มีนอกสถานสงเคราะห์ก็จะมีทั้งผู้สูงอายุในและนอกสถานสงเคราะห์มีเด็กๆทั้งในและนอกสถานสงเคราะห์ที่ชุมชนอาจจะไม่ได้ดูแลพ่อแม่ไม่ได้ดูแลพ่อแม่แยกทางกัน
ครับ
ทั้งสองกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มที่ต้องการความอบอุ่นแต่จริงๆแล้วเขามีความรักที่จะให้แก่กันและกันอย่างเหลือเฟือถ้าหากว่าเขามามีกิจกรรมร่วมกันจริงๆการออกทัศนศึกษาการท่องเที่ยวนั้นจริงๆเป็นแค่กุศโลบายทำอะไรก็ได้ที่มีกิจกรรมที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขากำลังไปทำอะไรร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาได้มีอะไรเป็นหัวข้อพูดคุยสนทนากัน
ค่ะ
แน่นอนครับสำหรับเด็กๆก็ได้เข้าสู่แหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้สูงอายุบางท่านทั้งชีวิตแทบจะไม่เคยได้ไปเที่ยวไหนเขาก็ได้ไปเที่ยวบ้างแต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วจะต้องมีวิทยากรกระบวนการของเราเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เขาพูดคุยกันเรียนรู้จักซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ครับ
เด็กเป็นครูของผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็เป็นครูของเด็กให้ความรักเอื้ออาทรแก่กันครับ
ครับโครงการนี้ทำมาสองรุ่นละ
ค่ะ
ครับ
ครับเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับรุ่นแรกเนี่ยเป็นยังไงครับนำเอาผู้พิการมาพบเจอกับนักศึกษากว่าจะคัดเลือกมาเจอกันเนี่ยต้องใช้กี่ขั้นตอน
ครับขั้นตอนพอใช้ชื่อโครงการเนี่ยนะครับเดิมทีเขาจะมีแบ่งเป็นสองอันก็คือว่าเรียกว่าโครงการยายหลาน
ครับ
ประสานใจอันนั้นก็เป็นโครงการที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อีกโครงการหนึ่งก็คือว่าโครงการใช้เครือข่ายอาสาสมัครนักศึกษากับเครือข่ายของผู้พิการ
ครับ
ได้ออกไปทำกิจกรรมร่วมกัน ในกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีแจ้งไปยังสถานศึกษาที่เราพอจะรู้จักกัน
ครับ
ให้ทราบว่าเรากำลังจะพาผู้พิการออกไปทัศนศึกษาเราอยากจะได้นักศึกษา ที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กออกค่ายเนี่ยเดี๋ยวนี้มีน้อยลงทุกที
ครับ
เยาวชนใช้เวลาในเรื่องอื่นๆที่อาจจะไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับสังคมนะเราก็เชิญชวนว่าหากท่านสนใจเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราเราจะอบรมให้
ครับ
ค่ะ
เล็กๆสั้นๆแล้วเขาก็ไปเข้ากลุ่มกับผู้พิการซึ่งผู้พิการที่จะออกหน่วยกับเรานั้นเนี่ยก็จะมีทั้งผู้พิการซ้ำซ้อนผู้พิการที่มาจากเรื่องแขนขาการได้ยินผู้พิการตาบอดมองไม่เห็นเหล่านี้เนี่ยก็จะฝึกทักษะให้กับเด็กๆนักศึกษาเหล่านี้เล็กน้อยก่อนแล้วให้เขาไปเข้ากลุ่มร่วมกันไปปิกนิกร่วมกัน
ค่ะ อืม
ทำอะไรร่วมกันสักเล็กน้อย
ครับ ครับ
แล้วค่อยไปสู่การออกออกเดินทางทัศนศึกษา
ครับก็มาจับคู่กันนี่เป็นตัวเด็กนิสิตนักศึกษานี่สมัครใจมาเอง
สมัครใจมาเองแล้ว
ไม่ได้ถูกบังคับอะไรมา
ไม่ได้ไม่ไม่มีปัญหาเลยคือเขาสมัครใจมาแล้วก็จัดแบ่งกลุ่มให้เขาเขาไปเลือกกันเองว่าในกลุ่มนี้
ครับ
ค่ะ
เนี่ยนักศึกษาน้องผู้ชายนักศึกษาคนนี้นักศึกษาหญิงคนนี้จะดูเด็กพิการคนไหน
ครับ
ก็เลือกกันไปแล้วก็มาฝึก บางคนที่ต้องไปดูผู้พิการทางด้านการ ผู้ง่ายคนเป็นใบ้เนี่ยนะครับผู้พิการทางด้านการสื่อสารก็มาเรียนรู้ภาษามือ
ครับ
ค่ะ
คนที่ต้องไปดูแลผู้ผู้พิการทางด้านใช้รถเข็นพิการทางร่างกายทางการเคลื่อนไหวนั้นเนี่ยก็มาเรียนรู้วิธีจูงวิธีการเข็นวิธีการยกรถ
ค่ะ
ผู้ที่ต้องไปดูแลผู้ที่พิการทางด้านสายตามองไม่เห็นหรือพิการทางตาบอดก็เรียนรู้ในการที่จะ พูดง่ายควงคนพิการเรียนรู้ให้
ค่ะ
ครับ
นำทางให้กับเขา
มี
ค่ะ
บอกทางได้
คนพิการหลายเกือบทุกประเภทเลยแหละครับ
มีแทบทุกประเภทครับรวมไปถึงพิการทางด้านการ
โอ้โห
ทางด้านสมองก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็มีคนไปนั่งทำ
พอจับคู่แล้วได้เยอะขนาดไหนครับ
เราจัดเอาตามขนาดกิจกรรมแล้วก็เพื่อให้ภาระไม่ตกหนักจนเกินไปในการดูแลเราก็จัดเป็นรถบัสสองคันคันหนึ่งก็ประมาณยี่สิบคู่เพราะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็สองคันครับผม
สองคันก็ประมาณสี่สิบคู่
ค่ะ
สี่สิบคู่
โดยประมาณแล้วก็ไปไหนครับรถบัสคันนี้
ครับ รุ่นที่หนึ่งนั้นเนี่ยจัดให้ไปที่ชายทะเลครับไปที่บางแสน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าในระยะทางเส้นทางไปนั้นก็จะแวะชมสถานที่ต่างๆด้วยสำหรับผู้พิการนะครับก็ไปดูที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีการจัดแสดงของสัตว์หรือว่าการที่ว่าเด็กๆก็จะได้ตื่นตัวกับการมองเห็นหรือว่าการได้สัมผัสได้ยินเสียงของสัตว์ต่างๆเขาก็กระตุ้นการเรียนรู้ของเขาในขณะที่ตัว
ครับ
ตัวเยาวชน นักศึกษาอาสาสมัครนั้นก็ได้มีโอกาสในการเร่งอธิบายพอ
น่ะ
ครับ
จริงๆก็เริ่มอธิบายตั้งแต่รถเริ่มออกแล้วนะฮะรถออกไปขณะนี้กำลังจะข้ามสะพานทางซ้ายมือเป็นบ่อน้ำทางขวามือเป็นไร่นา
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการสร้างทักษะให้กับนักศึกษาซึ่งพอเขากลับไปที่สถานศึกษาของเขาเองเขาก็สามารถไปบอกกล่าวกับเพื่อนฝูงเขาได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานี่เขาได้ไปทำประโยชน์ต่อสังคมได้อย่างไรเขาเกิดความภูมิใจในตนเองชักชวนกันไปสร้างเครือข่ายของนักศึกษาที่จะไปทำอะไรที่ดีกับสังคมซึ่งไม่ได้
ค่ะ
ครับ
จำกัดเฉพาะคนพิการครับ
ครับ
ค่ะค่ะคุณวิสามาฟังตัวจริงเสียงจริงกันบ้างน้องๆนักศึกษาน้องนิสิตถนอมจิตนะคะนักศึกษาปีสองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเล่าให้ฟังสักนิดค่ะครั้งแรกที่ทางมหาวิทยาลัยได้รับการประสานงานมาจากทางกระทรวงนะคะว่าจะมีโครงการนี้แหละค่ะทำไมถึงได้สนใจไปสมัครร่วมโครงการนี้อาจารย์เขาบอกว่าไปแล้วจะได้เกรดหรือเปล่าถึงตัดสินใจไปคะ
อ๋อแต่ ก็ที่รามก็ไม่มีเกรดให้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ที่มานี่ก็เพราะว่าอยากอยากจะทำโครงการนี้
ค่ะ
ก็เป็นโครงการแรกด้วยที่มีโครงการลักษณะนี้ก็คือนักศึกษาอาสาสมัคร
ค่ะ
แล้วก็มากับคนพิการ เป็น ก็เป็นโครงการที่ผมคิดว่าน่าจะ เหมาะกับเหมาะสมกับตัวเองที่ว่าเป็นทำงานด้านนี้อยู่แล้ว ก็คือผมอยู่กลุ่มอาสายุวกาชาดมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เคยเคยทำกิจกรรมอื่นๆมาบ้างแล้ว
ทำกิจกรรมด้านสังคมด้านนี้อยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลย คิดว่าทำงานด้านนี้ก็ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะค่ะจุดเด่นของกิจกรรมนี้เมื่อน้องนิสิตไปร่วมกิจกรรมแล้วได้อะไรอยากจะบอกเพื่อนๆเยาวชนถึงการร่วมกิจกรรมครั้งนี้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับคนพิการ อย่างเช่นคนพิการมีกี่ประเภทอย่างนี้นะครับ แล้วก็ อีกอย่างเป็นความประทับใจด้วยก็คือ ได้เรียนรู้ถึง นิสัยใจคอของคนพิการว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ครับ พวกเขาไม่ก็เขาไม่ใช่คนอ่อนแอ นะครับ แต่ก็ พวกเขาก็ สามารถอยู่ในสังคมนี้ได้ ถ้าเกิดทุกคนให้ความช่วยเหลือ ครับ
ครับน้องนิสิตเองเป็นผู้ที่อาสาสมัครเข้ามาดูแลน้องสนั่น
ครับ
น้องนิสิตนี่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเก้า
สิบเก้าน้องสนั่นอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
สิบหกปีนะครับคุณผู้ชมน้องสนั่นเนี่ยพิการทางร่างกายคือเดินไม่ได้
สิบหกค่ะ
แล้วก็พิการซ้ำซ้อนคือมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับที่เราคุยในรายการเนี่ยน้องสนั่นรู้เรื่อง ฟังเข้าใจ เพียงแต่ว่าวิธีติดต่อสื่อสารกลับเนี่ยอาจจะมีปัญหาสักหน่อยแต่ว่าคุยรู้เรื่องกันตลอดนะครับ
ค่ะ
ผมจะไล่นิดนึงน้องนิสิตทำไมถึงเลือกน้องสนั่นทำไมถึงมาดูแลคนนี้
เพราะคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ในกลุ่มก็คือว่า เป็นคนที่พูดจริงก็คือ ก็เป็นหนักที่สุดนะครับ
เป็นเยอะ
เป็นเยอะ
ครับคือพิการซ้ำซ้อน
ครับ ที่อย่างซ้ำซ้อน